สวัสดีครับ พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิก ขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมรายการ วันนี้ผมจะพามาดูวัดร้าง วัดร้างน่าจะเป็นแห่งเดียวแหละในจังหวัดยโสธรนะครับ วัดนั้นก็คือวัดพระเจ้าใหญ่ตำบลขั้นไดใหญ่อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธร ส่วนด้านในนะครับก็จะประดิษฐาน ตอนนี้ก็เหลือเป็นเพียงแค่พระพุทธรูปที่ชาวบ้านเรียกว่าพระเจ้าใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบนมัสการพร้อมกัน เชิญตามมาครับ มานี้มาหาหลวงปู่นี่เร็ว และนี่ก็เป็นวิหารนะครับที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ด้านใน แต่ผมสันนิษฐานว่าก็คงจะเป็นพระอุโบสถเดิมนะครับ แต่ได้ร้างลงไปนะครับ ก็เหลือแต่องค์พระเจ้าใหญ่ ทางชาวบ้านและชุมชนก็บูรณะขึ้นใหม่โดยการทำเป็นศาลาไว้ แต่ที่นี่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะครับเป็นการดูแลร่วมกันระหว่างชาวบ้านนะครับ โอ้มืดจังเลย เปิดไฟยังไงนี่ และผมก็เข้ามาในพระวิหารหลังนี้แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นองค์พ่อพระเจ้าใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดบ้านขั้นใหญ่นะครับอันนี้ไฟกระพริบเดี๋ยวผมขออนุญาตจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวท่านก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการถ่ายทำนะครับ ตอนนี้ผมขนลุกนะครับ 5:30นะครับ ก็มันจะมืดสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ จะโดนเข้าแล้วนะครับ สัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมเด้อปูเด้อสาธุครับสาธุสาธุสาธุลูกขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงบารมีองค์พ่อพระเจ้าใหญ่วัดบ้านขั้นไดใหญ่แห่งนี้ด้วยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตสถานอยู่หน้านี้ขอให้ดลบันดาลขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนะครับขอมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติต่างๆเดินทางขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภทุกท่านทุกคนนะครับขอพึ่งบารมีองค์พ่อพระเจ้าใหญ่นะครับสาธุผมนี้ก็เป็นพระเจ้าใหญ่แห่งวัดบ้านข้าใหญ่นะครับ โดยหลักก็จะเป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้างก่ออิฐถือปูนนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับพระนาสิกโด่งพระขนงก็โค้งนะครับ แล้วก็ มวยผมก็เป็นก้นหอยนะครับพระศกนี่พระศกเป็นก้นหอยนะครับ ก็จะเป็นศิลปะล้านช้างหรือศิลปะลาวพื้นถิ่นนะครับ ลักษณะก็จะเอียงนิดนึงเนื่องจากผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ซึ่งถือว่าผ่านกาลเวลามาไม่ต่ำกว่า 100 ปีนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีสลักไว้เป็นสลักพศที่ทำการบูรณะนะครับอันนี้ไฟก็จะกระพริบสักหน่อยผมก็อ่านไม่ออกนะครับ เพราะว่าเรามาช่วงนี้ก็5:30แล้วนะครับ ก็จะค่ำแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นลายปูนปั้นเดิมนะครับ ด้านหลังเป็นลายปูนปั้นเดิมก็จะเป็นนกน่าจะเป็นนกอินทรีนะครับ ที่คาบฝั่งนี้คาบวัวไปกินนะครับ ฝั่งนั้นน่าจะคาบช้างไปกิน ด้านหลังก็จะเป็นลายพันธุ์พฤกษาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเทวดาผู้รักษาองค์พ่อพระเจ้าใหญ่2องค์นะครับ ส่วนด้านฐานชุกชี ฐานชุกชีก็ถือว่าแปลกใหม่เหมือนกัน ก็คือมีเหล่าหมูสัตว์ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบเป็นเต่านะครับ เป็นปูเป็นหอยก็มีนะครับ ปลาช่อนก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปะที่แปลกตาเหมือนกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ฐานชุกชีของพระพุทธรูปก็จะไม่ค่อยมีหมู่สัตว์เหล่านี้นะครับ ยกเว้นแต่เป็นคติความเชื่อแบบพระอุปคุตนะครับ ที่จำพรรษาอยู่ ใต้สะดือของมหาสมุทรก็จะแวดล้อมด้วยหมู่สัตว์ทั้งหลาย แต่ผมคิดว่าชาวบ้านน่าจะเอามารวมกันนะครับ เอามารวมกันในความเชื่อเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากแต่ละปีก็จะมีงาน นมัสการหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ และก็มีงานส่งน้ำนะครับ ก็จะมีตุ่มน้ำมนต์นะครับ ก็จะมีชาวบ้านก็จะมารดน้ำมนต์นะครับแล้วก็น้ำมนต์ก็จะไหลลงตุ่มน้ำผมเชื่อว่าก็น่าจะบวกผนวกความเชื่อโดยการเกี่ยวกับ เอาหมู่สัตว์ทั้งหลายนี่แหละเอามารวมกันให้มันหมายความว่ามีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารหมู่สัตว์ต่างๆนะครับก็จะเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมขององค์พ่อพระเจ้าใหญ่นะครับแห่ง วัดบ้านขั้นใหญ่แห่งนี้นะครับ ผมเชื่อว่าวัดแห่งนี้ตั้งมาไม่ต่ำกว่า100 ปีนะครับ สังเกตได้จากต้นไม้ต้นมะขามนะครับ ถือว่าเป็นต้นมะขามที่โบราณต้นมะขามเก่าแก่มากนะครับ อยู่ด้านหลังของกล้องก็จะมีประมาณ2ต้น ซึ่งเป็นต้นมะขามที่ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นพร้อมวัดนั่นแหละนะครับ สำหรับใครที่อยากมาทำบุญเพื่อบูรณะเสนาสนะแห่งนี้นะครับ ก็ผมก็ขอเชิญชวนขอเป็นสะพานบุญนะครับ เป็นสะพานบุญอีกครั้งหนึ่งพิกัดก็คือตั้งอยู่ที่บ้านขั้นไดใหญ่ตำบลขั้นไดใหญ่อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะครับก็อยู่ติดถนนใหญ่ก็มีป้ายบอกชัดเจนก็สามารถเข้ามาได้ มากราบนมัสการมาขอพรแล้วก็มาทำบุญกันได้นะครับ ก็จะมีตู้บริจาคมีคณะกรรมการบริหารงานนะครับก็มีรายชื่ออยู่นะครับวันนี้ก็ไม่ถือว่าร้างโรยรามากไป เพราะว่าก็ยังมีเสนาสนะต่างๆ ก็วัดก็สะอาดสะอ้านมีคนเข้ามาดูแลตลอด และลานก็ยังเป็นลานอเนกประสงค์นะครับมีการตากข้าวมีการทำกิจกรรมของตำบลอยู่เรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นบารมีขององค์พ่อพระเจ้าใหญ่เช่นกัน วันนี้ผมก็พาทุกคนมาไหว้มากราบมาดู แล้วก็มาขอพรองค์พ่อพระเจ้าใหญ่นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ ในช่องม่อนคลาสสิกสวัสดีครับ